ค่ะ จะได้สะดวกในการรับฟังนะคะ แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนท่านอื่นด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะคะว่า อะไรนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเช็คท่านวิทยากรก่อนนะคะ ว่าท่านวิทยากรพร้อมหรือยังนะคะ วันนี้ท่านวิทยากรของเรานะคะ วิทยากรคนเก่งของเรานะคะ พี่เป็ดพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
นะพร้อมนะคะ โอเคค่ะ ทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ ปิดปิดไมค์ให้หน่อยนะคะ สักครู่ค่ะ โอเคค่ะ น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อ TRAINNING Day นะคะ และวันนี้มากับหัวข้อการ T-up นะคะ ทุกท่านคะ วันนี้เราพบกับสาวเก่งสาวมั่นนะคะ อีกหนึ่งท่านในบริษัทพร้อมมิตรของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ท่านพร้อมมากๆเลยนะคะ ที่จะมาปล่อยของให้กับพวกเรานะคะ ท่านมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายนะคะ มากกว่า สิบ ปี และประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งสูงสุด ค่ะ ทุกท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์นะคะ ช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ ค่ะ ท่านประสบความสำเร็จนะคะ และขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันท่านเป็น leader นักธุรกิจพร้อมมิตรนะคะ ณ โอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณรวินพรเสรีหิรัญชัยกุลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ และทุกท่านสามารถกดหัวใจรัวๆนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับท่านวิทยากรของเราได้เลยนะคะ
ค่ะนะคะ เสียงเสียงชัดไหมคะน้องปิ่น
เสียงชัดเจนค่ะ
ค่ะ เรียนท่านประธานธนนท์วุฒิเดชาศิลป์ท่านรองดาชยาวุฒิเดชาศิลป์สวัสดีค่ะ นักธุรกิจนะคะ ของบริษัทพอมิโกลบอลทุกคนนะคะ ดิฉันรวินพรเสรีรัญชัยกุลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ ท่านอาจารย์ภูวสิทธิ์คุณสิรินุชนาถสวัสดีขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านคะ วันนี้นะคะ ดิฉันได้รับเกียรตินะคะ ให้มาเป็นวิทยากรนะคะ เพื่อมาแบ่งปันในหัวข้อนะคะ การทำ T-up และการทำ เอ บี ซี T-up ค่ะทุกท่านคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะ อ่า เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำ T-up แล้วก็การทำ เอ บี ซี T-up นะคะ เรามารู้จักประวัติกันสักเล็กน้อยดีไหมคะทุกท่านคะ เพราะว่านะคะ เผื่อว่าเราได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาอยู่ในกระบวนการ T-up ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดิฉันขอเริ่มเรื่องอ่าของของตัวเองแล้วแบบนี้นะคะ ทุกท่านคะ อ่า ตัว ตัว ตัวดิฉันเองเนี่ยชื่อได้ชื่อเป็ดนะคะ นะคะ ก็จะขอเรียกว่า ว่า ว่าเป็ดตลอดการ อ่า ดำเนิน การบรรยายเลยนะคะทุกท่านคะเป็ดเกิดจบการศึกษาเกี่ยวกับ ทางด้านบัญชีนะคะเป็นสาวพาณิชย์ค่ะทุกท่านคะพอเรียนจบมาเนี่ยนะคะก็ ทำงานบัญชีเนี่ยนะคะ ประมาณอยู่ปีหรือสองปีนะคะก็ได้รู้จักนายทุนท่านหนึ่งนะคะท่านไปเป็นตัวแทนของบริษัทเซฟทีคัทนะคะอยู่ที่ภาคเหนือนะคะเป็ดเองก็ไปทำบัญชีให้เขานะคะแต่ว่า ทำบัญชีเนี่ยมันก็อยู่ที่บริษัทตลอดถูกไหมคะอยู่ที่ออฟฟิศตลอดนะคะเช้ามาเนี่ยเราเห็นเซลล์เขานะคะขึ้นรถไป ไปไปขายสินค้า นะคะเขาทำตลาดแบบ direct sale นะคะทุกท่านคะคือการ knock door ตามบ้านค่ะสมัยนั้นเนี่ยบริษัทที่ที่ทำแบบนี้ก็จะเป็น พวกบริษัทของ Safety Cut ของ Electrolux บ้านนะคะนี่ตัวเป็ดเองเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปไปอยู่ที่เชียงรายแล้วก็อยากไปโน่นไปนี่แต่ตำแหน่งพนักงานบัญชีเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่มีโอกาสถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยออกก็เลยลาออกจากตำแหน่งพนักงานบัญชีค่ะทุกท่านคะไปเป็นพนักงานขายค่ะเขาบอกว่านะคะถ้าเราชอบอะไรเราจะทำสิ่งนั้นได้ดีนะคะ เพียง
ขาดหายไปนิดนึงค่ะเด็กค่ะกลับมาแล้วค่ะ
ระยะเวลา แค่ปีเดียวนะคะเป็ดก็สามารถเลื่อนตำแหน่งนะคะจากพนักงานขายนะคะไปเป็นนะคะผู้จัดการนะคะฝ่ายขายนะคะของบริษัท มาไหมคะพอดีต้องถ้าสัญญาณจะขาดหายคือคือเป็ดอยู่ในรถนะคะเป็ดยังไม่ถึงงาน แสดงความยินดีกับคลังสินค้าธัญญะเลยค่ะเพราะฉะนั้นยังอยู่ในรถอยู่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ด้วยด้วยความที่รักในเรื่องของการขายรักในเรื่องของการพบปะผู้คนนะคะเป็ดก็ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะจากพนักงานขายเนี่ยเป็นผู้จัดการนะคะฝ่ายขายนะคะของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็ย้ายไปจังหวัดลำปางค่ะทุกท่านคะ พอเราทำงานนะคะทำงานไปเนี่ยเราก็คิดว่าเหมือนกับว่าเราก็อยากจะพัฒนาเป็นใหญ่ขึ้นนะคะทุกท่านคะก็คิดว่าเอ๊ะเราไปขอเป็นเอเย่นดีไหม คะ นะคะ ก็เลยไปจด ทะเบียนเป็น ห้างหุ้นส่วนค่ะไปขอเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะของบริษัทเซฟทีคัทเนี่ยค่ะเขาก็ทำสินค้าตัวใหม่มาให้แต่ว่าอยู่ในรูปแบบเดียวกันคือเป็นเครื่องตัดไฟเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องจานดาวเทียมด้วยนะคะแล้วก็เอ่อ เครื่องด้วยนะคะแต่ว่าการการจำหน่ายนะคะก็คือจำหน่ายในรูปแบบของเงินผ่อนนะคะ ทุกท่านคะระยะเวลาเพียง สี่ถึงห้า ปีเท่านั้นเองนะคะ ทุนก็หมดนะคะสายป่านของเราไม่ได้ยาวอะไรนะคะก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะคะก็ หอบลูกหอบหลานนะคะก็เข้ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็มีโรค ติดตัวโรคประจำตัวติดตัวมาด้วยนะคะคือโรคไทรอยด์เนี่ยค่ะจุดนี้แหละค่ะที่นะคะเป็นจุดเชื่อมนะคะเข้าสู่ในธุรกิจเครือข่ายค่ะทุกท่านคะนะคะดิฉันมีผู้แนะนำนะคะเข้าสู่
สัญญาณค่ะค่ะพี่เป็ดคะ
ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะ คะ คือ
สัญญาณขาดค่ะ ทุกท่านได้ยินไหม
ได้ไหมคะตอนนี้
คะโอเคแล้วค่ะพี่เป็ดได้แล้วค่ะ
เขาทราบว่า ตัวดิฉันเอง มี โรคป
พี่เป็ดอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างเดินทางด้วยนะคะสัญญาณขาดขาดหายหายๆค่ะ
ระจำตัวนะคะ เกี่ยวกับ
ขอขออนุญาตอีกอีกรอบนะคะพี่เป็ดคะ
โรคไทรอยด์ นะคะต้องต้องต้องขอบคุณผู้แนะนำเก่านะคะคือเขาเป็นคนที่มีความพยายามมากค่ะทุกท่านนะคะเขาเป็นคนที่วิเคราะห์คนออกนะคะเขาเพียรพยายามชวนสัญญาณขาดเหรอคะ ฮัลโหลชัดไหมคะน้องปิ่น
ชัดเจนค่ะตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะ
ได้ไหมคะตอนนี้
ได้ค่ะได้ค่ะตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะ
อ่าโอเคตอนนี้โอเคไหมคะ
ตอนนี้โอเคค่ะชัดเจนค่ะ
เสียง เมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะคือคือคือ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล test ค่ะน้องปิ่นโอเคไหมคะ
เจนค่ะพี่เป็ดคะตอนนี้ชัดเจนค่ะ ต่อได้เลย
อ่าโอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่า ผู้แนะนำเก่าเนี่ยนะคะเป็นคนที่วิเคราะห์คนเก่งนะคะเขาใช้เวลานะคะชักชวนดิฉันเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะคะเป็นเวลาถึงสองปีนะคะอ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะคะดิฉันจริงๆแล้วทำไมถึงใช้เวลาสองปีเพราะว่าดิฉันไม่ไม่เชื่อว่า ยาแผนโบราณเนี่ยจะจะรักษาโรคไทรอยด์ของของของดิฉันได้นะคะดิฉันเชื่อมั่นนะคะในแผนการรักษาของแผนปัจจุบันมากกว่าแต่ทุกท่านคะพอเรารักษาไปรักษาไปเนี่ยนะคะเราก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอคะ คุณหมอสามารถรักษาดิฉันหายได้แน่แน่เหรอคะคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า อาการของโรคไทรอยด์เนี่ยถ้าเรารักษาด้วยแผนแผนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกินยา อ่า รักษาระดับของไทรอยด์ให้ให้ปกติแบบนี้แหละคือมันต้องใช้ ยาช่วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอ่าให้หายขาดเลยเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้นะคะพอได้ยินอย่างนั้นนะคะ ผู้แนะนำเนี่ยนะคะก็ก็มาพอดีนะคะคือเขาตามอยู่แล้วค่ะเขาตามงานมาเรื่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นจังหวะพอดีนะคะเขาบอกว่าถ้าบุญมานะคะวาสนาเปิดเนี่ยเราจะเจอยาดีหมอดีนะคะวันนั้นเขาก็บอกว่า เล่าให้เขาฟังว่าเออหมอบอกว่ารักษาไม่หายเขาบอกว่าอ้างั้นเป็ดมานี่สิเนี่ยคุณหมอท่านเนี้ยเก่งนะอ่ามีชื่อเสียงด้วยนะคะก็เลยมานะคะมาก็คือบริษัทที่มาเนี่ยก็คือทำการจำหน่ายอ่าในรูปของยาแผนโบราณนะคะอ่าเป็นบริษัทเดิมนะคะของของท่านประธานแล้วก็ดิฉันก็เป็นองค์กรใต้ใต้ใต้รหัสของของท่านประธานด้วยนะคะ พอมาเนี่ยนะคะก็ยาของเขาก็ก็ดีก็ดีจริงๆนะคะก็ทำให้ระบบไทรอยด์ของเราเนี่ยเป็นปกตินะคะพอเราเป็นปกติแล้วเนี่ยเราก็คิดหารายได้รายได้เพิ่มรายได้เสริมนะคะก็มาศึกษาเรื่องแผนตลาดการตลาดกับตัวสินค้าดูนะคะทุกท่านคะ การที่จะประสบความสำเร็จในในในบริษัทแรกนะคะซึ่งดิฉันทำเครือข่ายเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับท่านประธานเนี่ยนะคะคือทุกอย่างเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้เข้ากับงานให้เข้าไปสู่จุดที่สำเร็จให้ได้ดิฉันใช้เวลาแปดปีค่ะทุกท่านคะขึ้นคุณวุฒิสูงสุดนะคะที่เขาเรียกกันว่าฉัตรเพชรนะคะเป็นฉัตรเพชรนะคะใต้องค์กรรหัสของท่านประธานธนนท์แล้วก็ท่านดาวชยานะคะท่านมีฉัตรเพชรในในมือของท่านเนี่ยใต้องค์กรของท่านเนี่ยนะคะกว่าสองร้อยกว่าท่านนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะและบอกได้เลยว่าที่ดิฉันประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะว่าดิฉันมีโค้ชมีครูที่ชื่อธนนท์นะคะมีคนที่ประคับประหงมดูแลสภาพจิตใจนะคะเพราะว่าคนเป็นไทรอยด์แล้วทำเป็นบริษัทแรกเนี่ยนะคะคือคือต้องการที่ปรึกษานะคะอย่างใกล้ชิดอย่างเข้าใจนะคะคนนั้นก็คือคุณดาวชยาวุฒิเดชาสินนะคะนี่ก็คือ ประวัติการทำงานของดิฉันคร่าวๆนะคะทุกท่านคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะนะคะ ขบวนการ T-up นะคะหรือ Edify นะคะหมายถึงอะไรค่ะทุกท่านคะดิฉันกำลังจะเข้าเรื่องหัวข้อของเราแล้วนะคะ การ T-up เนี่ยนะคะหมายถึงการยกระดับนะคะการยกย่องนะคะการทำให้สูงขึ้นนะคะดิฉันจะยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายๆนะคะ เหมือนเราอยากจะทานน้ำส้มนะคะเราก็ ไปซื้อส้มมาสักโลนึงนะคะทุกท่านเราอยากจะคั้นเองนะคะอ่าเราอยากจะได้น้ำส้มถ้วยหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ส้มประมาณ สามสี่ ผลนะคะเราก็จะได้น้ำส้มนะคะหนึ่งแก้วนะคะราคานะคะเราซื้อมาเองนะคะ ส้มก็ของเราเองเราทำเองด้วยก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทนะคะประมาณใช้ส้มประมาณ สามสี่ ผลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปสั่งน้ำส้มแบบนี้นะในร้านอาหารในระดับห้าดาวนะคะติดติดแอร์หน่อยนะคะ ไม่ได้เป็นโรงแรมหรูอะไรนะคะน้ำส้มแก้วนี้ก็จะตกอยู่ประมาณที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมคะทุกท่านนะคะ แต่ทุกท่านคะถ้าน้ำส้มแก้วนี้นะคะมีบริกรนะคะหนุ่มรูปหล่อนะคะใส่แท็กซิโดอย่างดีมาซื้อถือถาดนะคะสวยหรูมาเลยนะคะเป็นแก้วแชมเปญนะคะแล้วก็หลอดเนี่ยนะคะก็โค้งมานะคะประดับด้วยดอกกล้วยไม้สักแก้วหนึ่งนะคะอยู่ในโรงแรมระดับห้าดาวนะคะท่านว่าน้ำส้มแก้วนี้ราคาเท่าไหร่คะไม่ต่ำกว่าสามร้อยถูกไหมคะทุกท่านนี่แหละค่ะคือการขบวนการ T-Up คือการยกระดับให้สูงขึ้นค่ะทุกท่านคะคราวนี้ในระบบเครือข่ายนะคะในธุรกิจเครือข่ายนะคะอย่างของบริษัทพร้อมมิตรเนี่ยนะคะเราต้องทำนะคะการ T-Up อะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะทุกท่านค่ะบริษัทค่ะนะคะเราต้องก่อนอื่นที่เราจะต้องจะทำกระบวนการ T-Up เนี่ยค่ะทุกท่านทุกท่านต้องรู้ลึกรู้จริงทุกเรื่องนะคะสามารถที่จะถ่ายทอดได้โดยยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเท่านั้นค่ะนะคะทุกท่านนะคะจะไม่มีอ่าเฟกปลอมเพื่อให้ดูหรูหราอลังการงานสร้างไม่ใช่นะคะทุกอย่างที่ T-Up นะคะท่านต้องมีข้อมูลที่แท้จริงเท่านั้นนะคะสมัยนี้นะคะทุกท่านนะคะหลอกลวงกันไม่ได้ค่ะเอาความจริงไปเลยค่ะบริษัทเราเติบโตอยู่แล้วนะคะนะคะเราต้องรู้ข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับบริษัทของเรานะคะสำนักงานของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนนะคะเลขที่อะไรนะคะบอกเขาไปเลยค่ะบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลเนี่ยนะคะท่านประธานของเรานะคะสร้างเนี่ยอยู่ในอาณาบริเวณนะคะเดียวกับบ้านของคุณพ่อคุณแม่ท่านเลยนะคะและห่างจากบ้านท่านประธานนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นไม่ปิดหนีแน่นอนนะคะแล้วก็ T-Up ถึงตัวท่านประธานเองนะคะว่าท่านเป็นผู้รู้นะคะมีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายสามารถที่จะนำพานะคะพวกเรานะคะชาวพร้อมมิตรเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแน่นอนค่ะเพราะท่านเป็นเบอร์หนึ่งนะคะของบริษัทที่ท่านทำนะคะภายในระยะเวลาเนี่ยสิบกว่าปีนะคะท่านมีรายได้นะไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะติดต่อกันนะคะมากกว่าสิบปีขึ้นไปนะคะท่านมีรายได้รวมๆแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยกว่าล้านบาทนะคะซึ่งเอามาเป็นต้นทุนนะคะในบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็บรรยายนะคะเกี่ยวกับแผนการตลาดค่ะทุกท่านคะแผนการตลาดไม่ตัดรอบนะคะลงทุนต่ำนะคะรายได้สูงจ่ายจริงจ่ายตรงเป๊ะนะคะระบบนะคะคอมพิวเตอร์เที่ยงตรงชัดเจนนะสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะสินค้าค่ะทุกท่านนะคะถ้าท่านจะทำกระบวนการ T-Up นะคะได้อย่างสินค้าเนี่ยค่ะได้อย่าง อ่าเป็นที่เข้าใจแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือของของลูกค้าเนี่ยนะท่านต้องทานค่ะทุกท่านค่ะท่านต้องเป็นผลลัพธ์นะคะท่านต้องเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ค่ะไม่มีวิธีอื่นที่จะ T-up สินค้าได้ดีเท่ากับวิธีนี้นะคะทุกท่านนะคะ T-up สินค้าแล้วแผนการตลาดแล้วนะคะต่อไปนะคะทุกท่าน T-up ห้องประชุมค่ะทุกท่านค่ะถ้าท่านนัดนะคะผู้มุ่งหวังนะคะหรือลูกค้านะคะมาที่บริษัทได้นะคะท่านต้องบอกเขานะคะว่าในห้องประชุมของเราที่มีการจัด โอ พี พี นั้นเนี่ยนะคะเขามีการบรรยายเกี่ยวกับอะไรนะคะลูกค้าของเรานะคะที่เขามาเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์นะคะจากการฟังบรรยายในวันนี้แบบไหนอย่างไรนะคะลูกค้าเขาก็จะมีความกระตือรือร้นนะคะเพราะว่าที่เขามาเขาก็อยากจะรู้เรื่องราวของเราถูกไหมคะทุกท่านนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ T-up วิทยากรค่ะว่าวิทยากรของเราเนี่ยนะคะมีความรู้ความสามารถนะคะเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับแผนการตลาดนะคะทุกเรื่องนะคะที่จะทำให้นะคะท่านประสบความสำเร็จวิทยากรของเราสามารถถ่ายทอดได้ค่ะท่านคะเพราะฉะนั้นการ T-up วิทยากรนะคะก็ท่านต้อง T-up ไปนะคะเพื่อให้เขามีความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัววิทยากรของเรานะคะสุดท้ายค่ะทุกท่านคะ T-up ผู้ประสบความสำเร็จนะคะนะคะก็คือต่อไปเนี่ยนะคะดิฉันจะเรียกว่า A นะคะ T-up ผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีความจำเป็นยังไงนะคะทุกท่านคะการ T-up ผู้ประสบความสำเร็จนะคะ เราจะมาใช้นะคะในเรื่องของการช่วงของการปิดการขายค่ะทุกท่านคะการปิดการขายเนี่ยทำไมเราต้องใช้ขบวนการ เอ บี ซี T-up ค่ะทุกท่านเพราะบางทีนะคะทุกท่านนะคะบางท่านเนี่ยนะคะที่ร่วมที่มาร่วมทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะคะภาพความสำเร็จเนี่ยนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ชัดเจนไม่สามารถที่จะเป็นแรงจูงใจนะคะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะคะมาทำกับเราได้หรือว่ามาใช้สินค้ากับเราได้บางทีเราเองก็เพิ่งเริ่มใช้สินค้าไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่เนี่ยนะคะมันก็ยังไม่หายผิวพรรณก็ยังไม่สวยถูกไหมคะหุ่นก็ยังไม่เป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้นะคะผู้ที่เขาใช้ก่อนทำก่อนเห็นผลชัดเจนก่อนนะคะมาเป็นตัวช่วยในการทำ เอ บี ซี T-up ค่ะทุกท่านคะเรามาช่วยการปิดการขายแบบนี้เขาเรียกว่าปิดการขายเป็นทีมนะคะโดยใช้นะคะการทำที การทำระบบ เอ บี ซี T-up นะคะมาเป็นตัวช่วยในการปิดการขายค่ะทุกท่านคะ จะประกอบด้วยบุคคลนะคะสามนะคะสามคนนะคะก็คือ A Advisor นะคะ Advisor ค่ะก็คือผู้ประสบความสำเร็จค่ะทุกท่านค่ะ ผู้ประสบความสำเร็จของเราเนี่ยนะคะ ทุกท่านค่ะอาจจะเป็น upline ก็ได้นะคะ อาจจะเป็น sideline ก็ได้ค่ะ ที่เขามาทำธุรกิจของเราได้ช่วงหนึ่งแล้วนะคะ และประสบความสำเร็จนะคะ รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่นะคะพร้อมมิตรมีนะคะ อ่า อ่า บุคคลที่สองก็คือ bridge นะคะ bridge ก็คือสะพานนะคะ คือตัวเชื่อมนะคะ ก็คือตัวเราค่ะนะคะ ตัวเราก็จะเป็นตัว B นะคะ ทุกท่านนะคะ C นะคะ customer นะคะ customer ก็คือลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังนะคะ ที่เรานัดมาได้นะคะ เราพามาได้นั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราเราเรามาดูว่าเราทำ T-up เพื่ออะไรนะคะ มุ่งหวังเพื่ออะไรนะคะ การทำ T-up เนี่ยนะคะ เพื่อนะคะ ให้ C หรือผู้มุ่งหวังเนี่ยนะคะ สามารถตัดสินใจได้ง่าย เพราะได้ข้อมูลจากผู้ประสบความสำเร็จนะคะ ธรรมดานะคะ C เนี่ยเขาจะคุ้นเคยกับ B B ก็คือตัวเราเนี่ยค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเองนะคะ เราพูดเองเราบรรยายเองนะคะ บาง C บางทีนะคะ C เขาไม่ได้เกิดความน่าเชื่อถือนะคะ เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการขบวนการ T-up เนี่ยนะคะทำให้ C เนี่ยสามารถตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าของเรา หรือว่าสามารถตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจให้เราง่ายขึ้นค่ะทุกท่านคะสองก็คือนะคะสร้างสภาวะจิตให้ A ค่ะ ผู้ประสบความสำเร็จของเราเนี่ยค่ะทุกท่านค่ะบางคนนะคะบางบางบางวันเนี่ยนะคะ ผู้ประสบความสำสำเร็จของเราเนี่ยก็ไม่ได้แบบสภาวะจิตแข็งไปทุกวันถูกไหมคะบางทีนะคะทะเลาะกับสามีงอนกับภรรยาก็มีนะคะ ไม่ถูกใจลูกวันนั้น fail พอดีนะคะนัดเรานัดผู้มุ่งหวังได้พอดีนะคะเพราะฉะนั้นการ T-up ต่อหน้าเนี่ยนะคะ มันเป็นการยกสภาวะจิตของ A ให้สูงขึ้น ให้มีความกระตือรือร้นขึ้น ในการที่จะมาทำเนื้องานร่วมกับเราค่ะทุกท่าน เพราะฉะนั้นการ T-up สำคัญกับ A ด้วยนะคะ ทุกท่านคะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเราเรารู้แล้วนะคะว่าขบวนการ T-up เนี่ยสำคัญยังไงนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะทุกท่านคะขบวนการ T-up มีสองลักษณะค่ะนะคะ คือนะคะเรา T-up ด้วยคำพูดค่ะคำพูดเนี่ยนะคะ จะยกยอคนนะคะ ให้สูงก็ได้นะคะ ให้ต่ำก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ อยู่ที่เราจะพูดนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดในระบบนะคะขบวนการ T-up นะคะ ต้องเป็นคำพูดที่นะคะมี energy เป็นพลังบวกนะคะ มี energy ที่กระตือรือร้นนะคะ มี energy ที่สดใสนะคะ แล้วก็ยกย่องนะคะ ผู้ประสบความสำเร็จแบบจริงใจค่ะทุกทุกท่านนะคะ แต่ว่าไม่หลอกลวงนะคะ ประสบความสำเร็จเท่าไหนบอกไปเท่านั้นค่ะทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่เรากระตือรือร้นจริงใจมี energy ที่สดใสนะคะ มันจะกระตุ้นความน่าเชื่อถือให้กับผู้มุ่งหวังหรือ C ได้ค่ะทุกท่านคะนะคะการ T-up ในอีกลักษณะหนึ่งนะคะทุกท่านก็คือภาษากายค่ะทุกท่านคะบางทีนะคะในวันนั้นเนี่ยนะคะเราเจอนะคะ A เนี่ยนะคะมามามาหลายครั้งแล้วนะคะมามามาแล้วนี่ค่ะเราก็จะกอดจะหอมจะไหว้กันนะคะแต่นะคะภาษากายที่นะคะต่อหน้าลูกค้านะคะเราต้องไหว้ใหม่นะคะแล้วก็แสดงความเคารพนบนอบนะคะกับ A นะคะให้อยู่ในสายตาของ C คือลูกค้าค่ะทุกท่านคะอ่ะนะคะตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะเรารู้ละว่ามีความสำคัญยังไงแล้วเราต้องทำยังไงนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกท่านนะคะดิฉันจะอ่ะจะนำท่านไปอย่างนี้นะคะคือพอเรานัดลูกค้าได้แล้วถูกไหมคะเรานัดลูกค้าได้แล้วนะคะพอเรานัดได้แล้วนะคะทุกท่านคะเราก็ต้องเลือกนะคะผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะทุกท่านให้เหมาะกับลูกค้าที่เรานัดได้ถูกไหมคะนะคะอย่างเช่นนะคะลูกค้าที่เรานัดได้นะมีเป็นอาชีพเป็นครูเราก็จะควรจะเลือก A คือผู้ประสบความสำเร็จของเราเนี่ยนะคะเป็นครูเหมือนกันถ้าเรามีเราเลือกได้เราเลือกเลยค่ะเขาจะได้เข้าใจกันนะคะเขาพูดอะไรเนี่ยนะคะเขาจะได้เปิดใจกันได้ง่ายค่ะทุกท่านค่ะนะคะหรือว่าเราอาจจะเราเราเราสปอนเซอร์คนที่แบบว่ามีภาพลักษณ์ที่แบบอ่านะคะสาวเปรี้ยวอะค่ะแต่งตัวเก่งนะคะกระฉับกระเฉงว่องไวทุกท่านขานะคะพามาหารวินพรเลยค่ะนะคะเฉดนี้นี่ก็ใช้รวินพรได้นะคะหรือว่านะคะจบการศึกษานะในสถาบันเดียวกันนะคะเรารู้ว่าผู้มุ่งหวังของเราจบสถาบันนี้นะคะเรามี A นะคะผู้ประสบความสำเร็จของเราจบสถาบันนี้ที่เหมือนกันเลยนะคะเรานะคะเลือกใช้ผู้ประสบความสำเร็จแบบนี้เลยค่ะหรืองานอดิเรกก็ได้นะคะทุกท่านค่ะเรารู้นะคะว่าผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยนะคะชอบเล่นกีฬาสมมุติว่าเล่นแบดมินตันโอ้โหทุกท่านคะผู้ประสบความสำเร็จในบริษัทของเรานะคะมีงานอดิเรกเป็นแบดมินตันนี่เยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานท่านรองอาจารย์ภูวสิทธิ์นะคะคุณสิรินุชนาถหรือแม้แต่คุณคุณรัชกิจนะคะคุณต๋องนะคะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถที่จะเลือกผู้สำเร็จได้ตามแบบนี้เลยค่ะทุกท่านคะไม่จำเป็นต้องเป็น upline นะคะอ่า sideline ก็ได้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะพอเราเลือกผู้ประสบความสำเร็จแล้วได้แล้วนะคะทุกท่านคะนะคะเราต้องมาบอกรายละเอียดนะคะเราต้องมานัดแนะกับ A ก่อนนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกไว้ในใจนะคะแต่เรายังไม่ได้ confirm กันเลยนะคะเราต้องมาบอกรายรายละเอียดกับ A ก่อนว่าขอให้เขามาเป็น ผู้สำเร็จในระบบในขบวนการ T-UP ของเรานะคะ วิธีบอกนะคะ เราก็ต้องบอกรายละเอียดนะคะ ของผู้มุ่งหวังของเรานะคะ ให้ A ฟังค่ะทุกท่านนะคะ ให้ A ฟังอย่างละเอียดอย่างเช่น เขามีกำลังการซื้อไหมนะคะ เขาเขาจบการศึกษาที่เดียวกับผู้ประสบความสำเร็จเลย เขามีปัญหาสุขภาพนะคะ แต่เขาก็ต้องการรายได้เสริมด้วยนะคะ พอเราบอกรายละเอียดกับ A ไปแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ เราก็ต้องเลือกสถานที่นะคะ